อัตราเร่งผมพูดไม่ออกเลย มาแบบ smooth smooth อ่ะ มาแบบผู้ดีอ่ะ แต่แต่
แต่เร็ว
powerful มาก
มีต้องทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรนะมีแค่ขาคอยเลียเบรกเฉยๆ
ไม่ต้องเลียไม่ต้องเลียจริงๆไม่ต้องเลียครับปล่อยเลยครับปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยครับโอ้ผมก็ว่ามันช้าผิดปกตินิดนึง
ไม่ต้องเลียด้วยเหรอ อ่าไม่ต้องเลีย เฮ้ย อ๋ออ๋อผมยังติดว่าเป็นถอยแบบต้องเลียเบรก
ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องสำหรับผู้บริหารเราต้องระดับนี้นะครับ
โอ้โห
นวดไปนอนไปโอ
นั่ง้แล้วเขินเลยผม ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้โค้กอยู่ที่โชว์รูม BMW Performance Motor นะครับสาขาดอนเมืองนั่นเองนะเป็นโชว์รูมใหม่เพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์รูมที่ครบครันนะทางด้าน service ทางด้านศูนย์ซ่อมสีซ่อมตัวถังนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายเลยนะครับบนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสิบสาม ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ด้านล่างสามารถแสดง display รถได้ สี่ ช่องนะ แล้วก็ด้านบนอีก เจ็ด ช่องนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าครบครันทุกรุ่นทุกซีรีส์แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังโชว์รูมคุณผู้ชม เขายังมีในส่วนของ บี พี หรือ Body and Paint ก็คือคุณสามารถซ่อมสีซ่อมตัวถังรถยนต์ BMW ได้เลย เลือกใช้ช่างสีมาตรฐาน เลือกใช้อุปกรณ์มาตรฐานทั้งหมดนะครับ ผ่านมาตรฐานจาก BMW ประเทศไทยนะ คุณมั่นใจได้เลยว่ามาออกรถกับ BMW Performance Motor นะครับ ได้ทั้งโปรดีนะครับ ได้ทั้งรถดี แล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุนะ ต้องซ่อมต้องมีการเก็บงานเก็บสีต่างๆ มาที่ได้จบครบเลย สาระสำคัญของคลิปนี้จริงๆ เดี๋ยวจะพาไปลองขับ รถยนต์นะ saloon luxury รุ่นใหม่เลยที่เพิ่งเปิดตัวนะครับกับซีรีส์เจ็ด เดี๋ยวพาชมรอบคันนะจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไป พี โอ วี ด้วยเลย ก่อนไปชมกันผู้ชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะ ฉะนั้นก็อย่าเราช้านะ ไปชมกันเลยครับผม และตอนนี้นะครับผมอยู่บนโชว์รูมแล้วนะครับในส่วนของชั้นที่ สอง นั่นเองนะก็จะเป็นในส่วนของ display นะจอดรถได้ เจ็ด คันและด้านหลังคือจุดนะรับส่งมอบรถใหม่นั่นเองนะซึ่งด้านหลังผมนี้นะครับจอดรออยู่แล้วนะ BMW เจ็ดสามศูนย์ Ld M Sport นะราคาค่าตัว หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดจะให้ผมมารีวิวคนเดียวนะอาจจะข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับซึ่งวันเนี้ยผมได้รับเกียรตินะจากพี่แบงค์และคุณโมย่านะเองนะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัว BMW Series เจ็ด นะครับ เจ็ดสามศูนย์ Ld นั่นเองอ่ะครับผม สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณโมัย่า
บ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีคร
ก็เดี๋ยวโค้กจะขอข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport
ได้เลยได้เลยครับ
นะครับก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วคันเนี้ยได้ข่าวมา โอ้โห ระบบออปชั่นต่างๆ จัดเต็มเลย
ครับโดยที่ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี หก สูบ Twin Power Turbo ให้แรงม้าที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้ากับแรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ
โอ้ก็เลยได้ว่ากำลังแรงม้าแรงบิดสูงนะพี่
แรงเลยครับใช้ได้เลย
ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่พี่คันนี้
หกจุดสอง วินาทีครับ ตามสเปคครับผม
โอ้ ตัวถังขนาดนี้
ใช่ครับ
หกจุดสอง วิ ไม่ธรรมดาจริง
ครับ คันนี้นะครับ ได้ไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี นะครับอัตโนมัติทั้งไฟต่ำไฟสูงเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ
ๆครับผม โอ้
กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบ Active Kidney Grille นะครับ กระจังหน้าสามารถเปิดปิดได้ โดยใช้ช่องที่เอาไว้ให้อากาศเข้าไปในระบายความร้อนของเบรก
อืม อ๋อ คือเจาะจริงใช่ไหมพี่
ใช่ครับดูจริงครับ
Air Intake อย่างนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Air Curtain นะครับ อันนี้
ครับผม
กั้นไม่ให้ลมเนี่ยมาวุ่นวายกับตรงซุ้มล้อนะครับ ลดเสียงรบกวน
อ๋อ แล้วตัวนี้ล้ออันนี้ก็เป็น M ใช่ไหมพี่
ล้อ ล้อแบบ M ครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ Double Spoke นะครับ
แล้วก็รุ่นนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นมีตัว
จะมีซันรูฟนะครับเป็นแบ่ง
สลูฟด้วย
part หน้าหลังเลยนะครับ เป็นซันรูฟขนาดใหญ่
ด้านหลังเนี่ยผมเห็น ผมเคยเห็นบนถนนแล้วอะไฟท้ายตัว แอล อี ดีต่างๆเนี่ยก็แบบ
อ่า
สวยมากนะ
แต่ไม่ทิ้งความสปอร์ตครับ เพราะเราเป็น M Sport ดังนั้นเนี่ยจะเห็นท่อเขาขนาดใหญ่
ครับ คือตรงนี้เป็นชุด M Sport
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์กะระยะครบคันใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีทั้งกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านข้างครับจะเห็นตอนนี้ไฟที่เขาโชว์ขึ้นมานะฮะ
ไหนครับพี่
อันนี้คือ Welcome Light Carpet นะครับ ถ้าเราเห็นเห็นที่พื้นเนี่ยฮะ
อ๋อ เพิ่มความสง่างามแล้วก็ทำให้เรามองเห็นพื้นด้วยใช่ไหมพี่เนาะมีมีแสงสว่างเนาะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ เบาะทั้งสี่ตัวนี้สามารถระบายความร้อนหรืออยากให้เขาทำความร้อนก็ได้
อ่า
เวลาเรานั่งเข้าไป
อืม
รวมถึงมีเบาะนวดด้วย
นาทีนี้เดี๋ยวไปลองนั่งดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ข้างในก็
ได้เลยครับ อ่า จะเห็นว่าฟังก์ชันเขานี่ครบครันปุ่มเพียบไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Driving Assistant นะครับ เราเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามีเมนูมากมาย
อืม
หรือว่าจะเป็นการเตือนการชนด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดรถคันหน้าเบรกกระทันหันหรือมีคนวิ่งตัดหน้าเนี่ย รถจะเตือนแหละเตือนและมีโอกาสที่จะเบรกเองอัตโนมัติด้วยนะครับ
อืมก็เหมือนเหมือนพวก
มีระบบ
City Brake
อ่าใช่ใช่
ที่แบบช่วยช่วยคนสัตว์สิ่งของได้หมดเลย
ได้เลยใช่ครับ
ช่วยเบรกเนาะ
แล้วก็ระบบเตือนครับเมื่อเราออกจากเลนในความเร็วที่เกิน เจ็ดสิบ ขึ้นไปโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว แล้วเราก็มีเมื่อกี้แล้วครับ มันไปโดน gesture control ครับก็คือเราสามารถ
อ๋อ
สั่งงานด้วยท่าทางนะครับ ในการเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเพลงต่างๆ
เคสหนึ่งก่อน
โอ้
เปลี่ยนคลื่นวิทยุครับสมมติอ่ะเปลี่ยนคลื่นวิทยุ
ดีๆนะ ดูแลคุณผู้ฟัง
ทำมือยังไงได้บ้างสั่ง
โอ้เยอะมากเหมือนกันนะครับ
เยอะเหรอ
ท่าท่านี้เป็นท่าอิสระสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างด้วยนะครับ แต่โดยพื้นฐานจะเป็นการเปิดปิดเสียงก่อน
เหรอ ครับ
นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนคลื่นครับไปด้านหน้าหรือด้านหลังหรือเปลี่ยนเพลงเป็นด้านหน้าด้านหลังนะค้รับ
โอ้โอ
แล้วก็จะมีการรับสายครับ ถ้าเราเชื่อมต่อมือถือเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถรับสายด้วยท่านี้ ปฏิเสธสายปัดทิ้งไปเลยไม่ไม่รับ
ทำทำยังไงนะพี่ทำอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่หนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้วอย่างนี้อันนี้รับสายแต่ถ้าเจ้าหนี้โทรมา
อ๋อ ปัดซะไม่รับ
ไม่รับ โอเค
<laughs> จริงๆเขาจับจากอะไรอะพี่เป็น
นี่ครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับเซ็นเซอร์ตัวจริงอยู่นี้
อ๋อ
แล้วกันนะ อย่างเช่น
ได้ได้พี่
อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่ามีเบาะเย็น
อ่า
เราไปเบาะอุ่น เราสามารถเลือกผ่านการ touch ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับคือรถคันนี้เป็นช่วงล่างแบบ
อือหือ
Adaptive Air Suspension เป็นถุงลมที่มีปรับไฟฟ้า
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีโหมด Adaptive ตรงนี้ครับ ในโหมดสปอร์ตรถจะลดความสูงลงอีก สิบมิลลิเมตรแล้วก็สร้างโช้คให้แข็งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่บางทีบางทีผู้ขับขี่อะไม่ได้มานั่งคิดหรอกว่าฉันนี้ฉันควรจะ comfort ตรงนี้ฉันควรจะสปอร์ต เรามี Adaptive ครับรถจะคิดให้เราเองเลย แล้วเราก็ยังสามารถยกตัวรถขึ้น กดตรงนี้รถจะยกตัวรถขึ้นมาครับ
เราก็สังเกตเห็นว่า BMW ยุคใหม่ๆแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นอะไรเป็นจอแบบนี้หมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับให้มาแบบ
ซึ่งกราฟิกก็จะวิ่งแบบขอบด้านข้างอย่างเงี้ยได้ลุคสปอร์ตแล้วก็สีก็จะเปลี่ยนตามโหมด
ใช่ใช่ จริงๆแล้วสีฟ้าอย่าง Eco Pro Eco Pro ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ Comfort ธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอสีออกส้มๆอย่างนี้
อ่า ครับผม
ส่วน Sport เราจะเห็นแถบสามสีเพิ่มขึ้นมาด้วยตรงนี้นะครับ
อืม ใจมาเลยคราวนี้กดโอ้โหระเบิดเถิดเทิงและแอบเห็นว่าตรงนี้มีตัวตัวตัวมาตรวัดอ่าอ่ากำลังแรงม้าแรงบิดด้วยใช่ไหมพี่
อ่า แรงม้าแรงบิด ใช่ครับเราเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ได้ผ่านปุ่ม บี ซี ด้านข้างนะ
ครับผมพวงมาลัยก็เป็นของ M ใช่ไหมครับพี่
พวงมาลัยแบบ M ใช่ครับ ก็จะเป็นสามก้านนะครับ
เนาะ
แล้ว trim ด้วยตรงนี้เป็น galvanize นะครับ แล้วก็จะมี
อืม
paddle shift มาด้วย
หนึ่ง
ตัว
นะผมมานั่งตรงคนขับใช่ไหมคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์เจ็ดนะคุณผู้ชมคือไฮไลท์ก็เบาะด้านหลัง
ใช่แล้วครับ
ออปชั่นลูกเล่นความสะดวกสบายอ่ะรถผู้บริหารแหละไปลองนั่งดูดีกว่าว่าเป็นยังไง
โอเค
อ่ะนี่ฮะโอ้โหดูดูความ wheelbase เขา
โอ้สับข้างหลังเนี่ยมันจะมี infotainment มากมายเลยนะครับ หน้าจอด้านหลังเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ touch screen ด้วยนะครับ
อ๋อนี่คุณผู้ชมดูผมดิร้อยเจ็ดสิบสองคุณดู legroom
โอ้สบาย
คุณดู headroom คุณดู legroom ดู ไขว่ห้างยังได้เลย
ทั้งคันรถคันนี้สามารถควบคุมผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ได้
โอ้ยยกมาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่แล้วครับยกออกมาได้นะครับ แล้วเราสามารถสั่ง decline อ่า
โอ
อ่า ตั้วนี้จะเป็นโหมด Exclusive Lounge
โอ้โหอ๋อแล้วเบาะนี้เขาปรับขึ้นไปด้วย
ก็จะปรับ ใช่ครับ แล้วก็มีการนวดแบบแยกส่วนด้วยนวดหลังนวดไหล่นวดเอวนวดทั้งหมดเดินทางใช่ครับ
ลองวางได้นะคะ ตามสบายค่ะ ลองดู
โอ้นี่มีที่วางขาด้วยนะฮะโทษนะครับ
อ่าแล้วครับเราเลยครับ
เดี๋ยวเผื่อถูกใจพี่โคกรับเองเลยคันนี้
โอ้โหขับกลับบ้านเลย
สำหรับผู้บริหารเราต้องระดับนี้นะครับ
โอ้โห
นวดไปนอนไปโอ้โห
นั่งแล้วเขินเลยผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมไปลองขับดีกว่าผมจะให้พี่แบงค์นั่งไปด้วยแล้วกันว่าเฮ้ยพอผมลองขับแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ handling ต่างๆว่าเจ้าซีรีส์เจ็ดเนี่ยคล่องตัวขนาดไหน
ตัวครับ
ไปลองขับกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องเป็นแบบ พี โอ วี ด้วยนะเรามาลองกันดูว่าซีรีส์เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ขับเป็นไงไปจ้าโอเคนะฮะตอนนี้นะผมอยู่บน BMW เจ็ดสามศูนย์ Ld M Sport นะครับก็ถือว่าเป็นรถนะจริงๆอะไซส์ผู้บริหารแต่ดูสมรรถนะเครื่องยนต์แรงม้าแรงบิดนะดูการทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน หกจุดห้า วิเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาผมเลยมาขอพี่แบงค์ลองขับดูเป็นดีเซลที่ไม่ได้มีเสียงเป็นแบบใครโอ้พอบอกดีเซลหลายคนว่าเฮ้ยเหมือนกระบะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นดีเซลที่แบบเสียงเงียบมาก เนี่ยคุณดูดิ
โอ้ ย
<laughs> อ่ะก็จะเป็น character อันนี้ผมผมจับได้เพราะว่า บี เอ็ม จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็น Comfort อ่ะคือ power เขามาเขามีอยู่แล้วแต่แค่เรื่องของระยะหน่วงของคันเร่ง
อ่า จริง ๆ แล้วในซีรีส์เจ็ดอย่างที่บอกว่าจะมีแรงบิดค่อนข้างเยอะจริง
อ่า
ๆ เขาออกแบบมาเพื่อให้คนนั่งหลังสบายถูกไหมครับ
ครับพี่
เรามีโหมด Comfort Plus อีกนะ ให้เราลดแรงบิดลงนะครับ ให้เรารู้สึกว่าแตะคันเร่งไปนะรถออกตัว smooth ขึ้นหน่อย
คือมันจะไม่ได้แบบกระชากแบบเมื่อกี้
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
แต่ก็มีอย่างที่บอกครับมี Comfort มี Comfort Plus แล้วมี Sport แล้วจริงๆมันมีอีกอันนึงที่เป็นโหมด
อ่ะพี่
Adaptive ด้วย
อ่า
Adaptive เนี่ยรถจะเป็นคนคิดเองเลยว่า
อื
นะครับขับเร็วเขาเปลี่ยนทุกอย่างเป็นสปอร์ตให้
ม
ขับช้าเขาก็จะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นขับเป็น Comfort ให้
เออผมว่าโหมดนี้ work นะ
ต้น อ่าฮะ
คือก็จะปรับไปเรื่อยๆไม่ต้องมานั่งกดเองเฮ้ยเดี๋ยวอยาก comfort ได้อยากอะไรอยู่ที่เท้าเราอยู่ที่สภาพแวดล้อมการขับขี่ใช่ไหมที่พี่บอกว่าตัวกล้องก็จับตัวรถด้วย
ใช่ครับ มันพิเศษกว่านั้นอีก เฉพาะในเจ็ดอ่าสามสิบ
ฮะ
แอล ดี เนี่ย
ครับผม
มี Drive Pro เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่คนไม่ค่อยรู้จัก
อ่าครับพี่
กล้องนะครับ จะสแกนถนนข้างหน้า
ครับ
และจะปรับช่วงล่างให้มีความสมดุลที่สุดให้คนนั่งหลังเนี่ย รู้สึกว่าไม่ไม่ไปตามถนนนะครับ
โอ้
คือตัวถังรถจะนิ่งที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้
ครับ นี่นะฮะนี่ก็คือซีรีส์เจ็ดนะครับอยากขับมานานแล้วแหละเพราะว่าเขาเปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็หลายคนอยากชมวันนี้เราจัดให้นะครับและที่สำคัญเลยคือนี่เรามานั่งกับพี่แบงค์ด้วยนะครับได้เรื่องข้อมูลที่แบบว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมไม่รู้มาก่อนนะไป
Comfort นะครับ
นี่คุณดู Comfort
Plus แล้วนี่ Plus แล้ว ผมขอโทษนะฮะผมขอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสปอร์ตดีกว่า
อ๋อโอ้พี่ โอ้แต่ Comfort Plus เมื่อกี้ก็ดึงเหมือนกันแต่คือดึงน้อยลง
ดึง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 น้อยลง ดึงน้อยลง
อันนี้ Sport Plus
Sport Plus ครับ
อ่านี่จากแปดสิบนะคุณผู้ชมสาม สอง หนึ่ง
โอ้จะต่างกับเมื่อกี้แรงบิดจะต่างกับเมื่อกี้อย่างเห็นได้ชัดเลยคนนั่ง
อ่า อ๋อแต่ก็ต้องต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมคือถ้าเกิดผมบอกว่าเขาแรงเขาอะไรจริงแต่เขายังมี character เขามี feel ความเป็นผู้ใหญ่อยู่เออเขาเป็นรถสไตล์นี้แต่ถามว่าเร่งทันใจไหมคุณดูแล้วกันเมื่อกี้สปอร์ตนี่คือแบบขนาดเสียงเครื่องดีเซลนะเสียงยังเพราะเลยอะนะและที่สำคัญคุณผู้ชมตอนเนี้ยที่มาทดสอบกันนะฮะประมาณเที่ยงสี่สิบสี่อย่างที่รู้กันตอนนี้นะ
อือฮึ อืมอ่า
ปลายเดือนมีนาจะเข้าเมษาและหน้าร้อนคุณผู้ชมซึ่งมีไม่เยอะนะคุณผู้ชมสำหรับรถ Test Drive ที่เขาจะติดฟิล์มมาให้
ครับ
BMW Performance ที่นี่ติดให้ด้วยแล้วก็ฟิล์มที่ติดรถยนต์คันนี้นะครับเป็นของ V-Kool นั่นเองนะด้านหน้าความเข้มนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซีรีส์ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า Signature Series นะครับความพิเศษคือจะมีเฉพาะที่ BMW Performance ที่นี่ด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับที่รถยนต์ที่คุณมาออกป้ายแดงเนี่ยคุณสามารถบอกที่ปรึกษานะทางด้านการขายได้เลยว่าเฮ้ยอยากได้
การขาย
Signature Series นี้พิเศษคืออะไรคือหนึ่งราคาเขาย่อมเยาวมาก
ใช่แล้วครับ
มูลค่ารอบคันซีรีส์เจ็ดนะคุณผู้ชมรอบคันประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอง
ครับ
การที่เขาอัปเกรดนะเทคโนโลยีต่างๆมานะหลายคนอาจจะ concern นะเฮ้ยเวลาติดฟิล์มแล้วเวลาคุณถ้าเกิดคุณอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยากให้ข้างนอกเนี่ยมองมาแบบมืดๆและข้างในเนี่ยจะมองเห็นชัดเจนไหมคันนี้ผมว่าโอเคเลยเพราะว่า
อ่า
ข้างนอกมาเมื่อกี้แอบมองมืดนะ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่สองการกรองอินฟราเรดนะครับอินฟราเรดเขากรองได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมันเยอะมากๆกรองความร้อนโดยรวมเนี่ยนะครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันกันอยู่แล้วส่วน ยู วี ไม่ต้องห่วง ยู วี เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะขออนุญาตเร่งแซงนะผู้ชมดูนะ
ใช่
โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
<laughs> นี่ครับพี่แบงค์ครับ
แล้วตรงนี้ถนนขรุขระด้วยเอาจริงๆนะตรงนี้ได้ลองระบบเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมสงสัยห้องโดยสารไหมมันจะไม่แบบตรงนี้แถวนี้ถ้าเป็นรถรุ่นปกติอะโอ้ถนนนี่ทำรถสั่นตึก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 หมดแล้ว
อ่ะ คือมันจะขึ้นถึงพวงมาลัยเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมพี่จะดิดนี่พวงมาลัยนิ่งเลย
คนนั่งหลังเนี่ยรู้สึกแน่นอน แต่อันเนี้ยคนนั่งหลังเป็นไงฮะ
กำลังจะหลับแล้ว
<laughs> ทีนี้คุณผู้ชมเรามาพูดกันต่อเรามาตรงนี้กลางแดดจ้าๆเลยใช่ไหมที่ผมบอกว่าคนที่ติดฟิล์มเนี่ยอยากได้เรื่องความทึบอยากได้ที่แบบว่าเป็นส่วนตัวแล้วก็พอมานั่งอุ้ยก็อยากได้โปร่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมอยากได้มืดแต่พอมานั่งอยากได้สว่างแต่คันเนี้ยนะครับติดฟิล์ม
อ่า
V-Kool Signature Series เนี่ยผมว่าโอเคอยู่เลยเนี่ยมานั่งเนี่ยเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ เขาบอกว่าเป็นดิจิตอลนะครับ friendly film ด้วยหมายความว่าอะไรหมายความว่าพวก จี พี เอส นะครับ Easy Pass หรือว่าบางท่านเนี่ยจะมีตัวอ่านข้อมูลพิเศษพวกคอนโดพวกหอพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคันนี้สามารถติดได้เลยนะไม่ต้องไปกรีดฟิล์มแปะพิเศษอะไรไม่ต้องนะครับคุณติดปกติได้เลยเพราะว่าเขาวิจัยนะเขาพัฒนามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมผู้ชมถ้าเกิดมาซื้อรถยนต์นะครับ
อ่า ใช่ครับ
BMW กับศูนย์บริการคุณภาพนะ BMW Performance ที่นี่นะก็ถ้าออกป้ายแดงอยากได้ฟิล์มพิเศษบอกไปเลยเอา V-Kool Signature Series
ใช่ครับ
ที่นี่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวด้วยนะพิเศษนิดนึงคุณผู้ชมนะฮะตอนเนี้ยถ้าเกิดคุณมาซื้อรถยนต์นะหรือจองรถยนต์ BMW เนี่ยก่อน สามสิบ เมษายนเนี่ยคุณจะได้โปรพิเศษด้วยคือเขาเพิ่มเติมนะฮะ บี เอส ไอ Standard จาก สาม ปีเป็น ห้า ปี แต่เดี๋ยวขากลับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมแอบนิดนึง นี่ออกแล้วใช่ไหม
ออกวิภาแล้วครับ
ออกวิภาใช่ไหมทางโล่งเนี่ยผมขออีกทีนึงแล้วกัน
ครับเข้าโหมดสปอร์ตละรอเลยแป๊บ
โอ้
วันนี้
เอาละเอาเลย
อ่ะนะ โอ้โห โอ้ ผู้ชม อัตราเร่งผมพูดไม่ออกเลย มาแบบ smooth smooth อ่ะมาแบบผู้ดีอ่ะแต่แต่
แต่เร็ว
powerful มาก
ครับผม
อันนี้เข้าเข้าศูนย์ ฟ้าบ นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ใครสนใจรถยนต์ BMW นะอย่าลืม BMW Performance Motor นะครับแห่งนี้นั่นเอง
อ่ะ ปล่อย
อันนี้ระบบถอยจอดนะครับ อ่ะคุณดู
ปล่อยเบรกเลยครับ ปล่อยเบรกเลยครับ เอามาไปจอดตรงช่องไหน
ช่องข้างหลังนะสิ
ช่องนู้นช่องนู้น โอเค ไม่เป็นไรไป
ช่วยถอยจอดอัตโนมัติ
ใช่ครับ
เราทำยังไงเราแค่เราแค่เปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมพี่
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรออ๋อนี่ถอยจอดแบบเต็มระบบ
ใช่ครับ
คือเขาทำให้เราทุกอย่าง
ใช่ครับ
นี่คุณดูอ่ะ
เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เดินหน้า ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปล่อยมือปล่อยทุกอย่าง
อ่ะ เฮ้ย
โชว์มือ โชว์มือ
นี่โชว์
โอ้โห ไม่มีอะต้องทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรนะมีแค่ขาคอยเลียเบรกเฉยๆ
ไม่ต้องเลียไม่ต้องเลียจริงๆไม่ต้องเลียครับ
ไม่ต้องเลียด้วยเหรอ
ปล่อยเลยครับ ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยครับ
อ่าไม่ต้องเลีย
โอ้ ผมก็ว่ามันช้าผิดปกตินิดนึง
เฮ้ย อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไร
อ๋อผมยังติดว่าเป็นถอยแบบต้องเลียเบรก
ไม่ต้อง ปล่อยไปเลย ปล่อยเขาไปเลยครับ
นี่ซีรีส์เจ็ดตัวถังยาว
ยาว
บางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยถอยยากหรือเปล่า ไม่ต้องกลัว
ฟื้อพอถอยเสร็จแล้วเนี่ยเขาเข้าเปียปาร์คให้เลย
โอ
ตึ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้ว
้ โอ้โห สุดจริงคุณผู้ชม หกหนึ่งสามเก้า ไม่ซื้อได้ยังไงนะฮะ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวขอตัดซีนนะครับ ไปในส่วนของการสรุปรวมความแล้วกันว่า BMW Performance Motor ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง โปรโมชั่นต่างๆ เดี๋ยวผมขมวดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมหลังจากที่วันนี้นะฮะเราพามาทัวร์โชว์รูม BMW Performance Motor นะครับเป็นโชว์รูมใหม่บนถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าบนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสิบสาม ตารางเมตรเนี่ยเขาจัดสรรพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะในส่วนของ display ชั้นสองแบบนี้ชั้นล่างก็มีนะครับแล้วก็เขามีศูนย์บริการนะครับ บี พี หรือ Body and Paint ที่ได้รับมาตรฐานไว้ใจได้นะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณอยากได้รถ BMW นะครับทุกซีรีส์ทุกรุ่นเนี่ยคุณมาติดต่อที่ Performance Motor แห่งนี้ได้เลยนะเพราะว่าเขารองรับทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเกิดปัญหานะอยากซ่อมสีซ่อมตัวถังอยากเก็บสีเก็บงานต่างๆก็มาติดต่อที่นี่ได้เลยนะเรียกได้ว่าจบครบวงจรเลยทีเดียวนะแล้วก็ในการขับขี่วันนี้คุณผู้ชมการทดสอบ BMW 730Ld M Sport นะครับรถซาลูน luxury หรูนะครับราคาค่าตัว หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกเลยว่าเป็นรถที่เอาจริงแล้วเนี่ยตัวถังเขายาวมากเป็นรถสไตล์แบบผู้บริหารนั่งด้านหลังสบายสุดๆแต่พอเรามาลองขับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ขับยากนะแม้ว่าตัวถังเขาจะยาวก็จริงแต่ handling การเก็บเสียงงานขับต่างๆก็สนุกสนานเลยและที่สำคัญนะครับขุมพลังดีเซลหกสูบแถวเรียงนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ของเขาเนี่ยที่มาพร้อมกำลังแรงม้า สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะเกียร์อัตโนมัติ Steptronic แปด speed นะขับสนุกมากศูนย์ถึงร้อยหกวิกว่าๆกับตัวถังยาวขนาดนั้นน่ะนะคุณไว้ใจได้เลยและที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดคุณซื้อไปนะฮะ คุณไปเป็นแบบรถครอบครัวก็ได้หรือถ้าเกิดแบบสำหรับรถผู้บริหารก็เหมาะหรือถ้าเกิดซื้อไปขับคนเดียวผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่า ระบบออปชั่นต่างๆจัดเต็มนะครับระบบความปลอดภัยจัดเต็มความหรูหราความ โอ อาร์ ต่างๆมีให้คุณจัดเต็มแน่นอนนะฮะและความพิเศษของ BMW Performance Motor แห่งนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณออกรถป้ายแดงที่นี่นะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับโชว์รูม BMW Performance Motor แห่งนี้นะถ้าเกิดคุณซื้อรถยนต์ BMW ป้ายแดงเนี่ยนะคุณสามารถเลือกแพ็กเกจฟิล์มติดรถยนต์รอบคันได้เลยนะครับบอกไปเลยว่าเอา V-Kool Signature Series นะครับเพราะว่าการกันความร้อนการสะท้อนความร้อนต่างๆเนี่ยดีเยี่ยมเลยและที่สำคัญคือได้ความเป็นส่วนตัวนะอย่างคันที่ผมทดสอบนั่นนะกระจกบานหน้านะครับสี่สิบนะแล้วก็รอบคันเนี่ยหกสิบนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณมองจากด้านนอกมาเนี่ยค่อนข้างมืดเลยคือได้ความส่วนตัวได้ความ private นะแล้วพอคุณมานั่งในรถก็ไม่ได้มืดนะได้ความโปร่งได้ความสว่างกระจ่างตา และที่สำคัญเลยคือฟิล์มติดรถยนต์ V-Kool Signature Series นะครับซีรีส์นี้เนี่ยเขาอัปเกรดมาแล้ว เขามีการปรับใหม่นะครับก็คือ Digital Friendly Film จี พี เอส นะครับ Easy Pass นะหรือว่าจะเป็น Key Card อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีผลรบกวนต่อฟิล์มแล้วนะเพราะว่าคุณสามารถติด Easy Pass กระจกหน้าโดยที่ไม่ต้องว้าวไม่ต้องอะไรเลย ผ่านหมดแล้วนะครับอันนี้หลายคน concern กันไงว่าถ้าเกิดติดฟิล์มมืดๆ ติดฟิล์มแบบเข้มๆ บางที จี พี เอส เพี้ยนนะครับบางทีตัว Easy Pass ไม่ผ่าน คันนี้ไม่มีปัญหานะมาลองติดกันได้ แล้วก็มีเฉพาะที่ BMW Performance Motor ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ผมฝากเรื่องโปรโมชั่นทิ้งท้ายไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับที่นี่นะ คือถ้าเกิดคุณมาออกรถ BMW ที่ Performance Motor แห่งนี้นะ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ยคุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ คือ บี เอส ไอ Standard จากปกติ สาม ปีเพิ่มเป็น ห้า ปีเลย บี เอส ไอ เนี่ยสำคัญมาก ๆ นะสำหรับคนที่ขับ BMW ใครขับเนี่ยรู้กันดี คุณได้เพิ่มฟรีๆ สอง ปีเลยนะครับ กลายเป็น ห้า ปีเนี่ยรีบมาจับจองกันนะครับ แล้วก็รถยนต์รุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เล็กซีรีส์ใหญ่มีให้ชมหมดนะหรือถ้าเกิดใครอยากมาลอง test drive ที่นี่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องโมย่านะครับหรือว่าจะเป็นพี่แบงค์ของเรานะครับคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาสอบถามพี่แบงค์ก็ได้ หรืออยาก test drive ก็นัดมาได้เลยนะครับมีให้ลองทุกรุ่นแล้วบอกเลยว่าลองเสร็จเนี่ยไม่แน่ คุณอาจจะเซ็นใบจองโดยที่ไม่รู้ตัวก็ว่าได้นะฮะหลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเต็มอิ่มกันก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมพามาชมนะครับโชว์รูมใหม่ของทาง Performance Motor เขานะครับเป็น BMW Performance Motor สาขาดอนเมืองนะครับบนถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้นะชื่นชอบประการใดนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถยนต์รุ่นอะไร หรือว่าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ